พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ ท่านผู้ชมครับ ดีใจจังเลยครับเราเดินทางมาถึงอาทิตย์สุดท้ายของปีเราได้รู้จักกันมาปีหนึ่งแล้วนะครับพลยังไม่เคยทำคุกกี้ในรายการเลยครับหลายๆคนก็ขอมานะครับว่าอยากให้ผมช่วยทำขนมอะไรที่สามารถให้เป็นของขวัญสำหรับปีใหม่ได้ผมรวบรวมสูตรคุกกี้นะครับที่ผมชอบมากที่สุดถึง4สูตรมาฝากท่านผู้ชมใน2วันนี้ครับรับรองว่าเหมาะกับการเป็นของขวัญและรับประทานเองแน่นอนคุกกี้ของผมจะเป็นอะไรบ้างพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ พลพรรคนักปรุง คุกกี้ตัวแรกนะครับต้อนรับวันปีใหม่ของเราราสเบอร์รี่ครีมชีสมาการองครับส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของมาการองนั่นก็คืออัลมอนด์ป่นนั่นเองเนื่องจากว่าทางอิตาลีเขาจะมีพวกอัลมอนด์เลยเยอะเนี่ยนะครับอันนี้นะครับเป็น ground อัลมอนด์นะครับ แล้วก็ในสูตรนี้ผมใช้ไอซิ่งทั้งหมด135 กรัมนะครับไอซิ่งตัวที่ผมใช้เนี่ยคุณภาพดีมากๆเลยคุณผู้ชมปกติแล้วไอซิ่งเขาจะมีผสมแป้งค่อนข้างเยอะแต่ตัวเนี้ยมีสัดส่วนของแป้งอยู่แค่ 1% เท่านั้นเองแล้วก็ล่อนครับ เอาละครับเอาอัลมอนด์ป่นผสมกับไอซิ่งเลยครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ เอาแล้วครับอันนี้ก็จะได้เป็นสัดส่วนของแห้งส่วนที่2เนี่ยผมก็จะมีเป็นส่วนของไข่ขาวใช้ทั้งหมด90 กรัมนะครับอ่ะใส่เกลือเล็กน้อยครับไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวครับน้ำมะนาวนี่ก็ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็ได้แล้วนะครับสำหรับน้ำตาลนะครับเราจะแยกใส่เป็น3ครั้งเพราะฉะนั้นเราชั่งออกมาก่อนนะครับที่55 กรัม เราก็เริ่มตีไข่ขาวเลยครับ พอเขาขึ้นมาเป็นฟองเล็กน้อยนะครับเราใส่ส่วนแรกลงไปก่อนสักเศษ1/3นะครับ ฟูดีแล้วใส่อีกเศษ1/3นะครับ เมื่อเกือบแน่นและขาวดีแล้วนะครับเราใส่เศษ1/3ที่เหลือลงไปเราจะใส่สีนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราอยากจะให้มาการองของเราเป็นสีชมพูครับไม่ต้องมากนะครับใส่ลงไปสัก 2-3 หยดก็พอครับ สีเดียวกับโถเลยครับ เอาละครับตอนนี้สิ่งที่ผลได้นะครับก็คือนี่ครับเมอแรงสีชมพูสวยเชียนะฮะขั้นตอนต่อมาผมก็จะเอาอันนี้เนี่ยลงไปผสมด้วยกันใส่ลงไปสักทีละครึ่งนะครับมาล่อมให้เขาเข้ากันแต่อันนี้เนี่ยเราจะไม่เอาสัดส่วนที่ฟูมากท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะฮะเสร็จแล้วก็ใส่ที่เหลือลงไปทั้งหมด นี่นะครับเขาจะยุบลงนะฮะขั้นตอนต่อมาครับเดี๋ยวเราก็จะบีบลงถาดครับท่านผู้ชมจะต้องมีถาดอบที่รองด้วยกระดาษไขกันติดนะฮะแต่อันนี้ผมใช้เป็นแผ่นซิลิโคนนะครับเพราะว่ามันใช้ได้หลายๆ ครั้งโอเคครับผมใช้หัวบีบเบอร์10นะครับ แล้วครับแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมต้องทิ้งเขาไว้อย่างนี้นะครับให้เขาแห้งดีก่อนที่เราจะเอาเข้าอบแห้งขนาดที่ว่าเวลาเราเอานิ้วแตะลงไปแล้วเนื้อสัมผัสไม่ติดขึ้นมาก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับผมตั้งเตาอบแล้วครับที่130องศานะครับสาเหตุที่มาการองเขาไม่ใช้ความร้อนสูงนะครับเพราะเขาจะต้องการให้แบบว่าข้างในยังนุ่มๆอยู่ขณะที่ข้างนอกสุกแล้วในขณะเดียวกันสีสันของมาการองต้องสวยด้วยใช่ไหมครับถ้าเผื่อเราไปใช้ความร้อนสูงเดี๋ยวสีเขาจะเข้มนะครับมาการองที่ดีเขาจะต้องมีขานะครับแล้วก็มีปากด้วยมีลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขากับปากของมาการองเป็นยังไงโอเคครับก่อนอื่นเรามีครีมชีสนะครับใส่ในโถผสมเลยแล้วผมก็มี วิปครีมนะครับวิปครีมเดี๋ยวตีวิปครีมก่อนเลยผมใส่วานิลาลงไปนิดหนึ่งนะฮะให้เขามีกลิ่นหอมๆอันนี้ก็เป็นวานิลาคุณภาพดีเชียวใส่ไปสักครึ่งช้อนชาก็ได้นะครับ วิปครีมของผมได้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับครีมชีสของเรานะครับก็ต้องทำให้เขานุ่มขึ้นนิดหนึ่งอันนี้ผมทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องแล้วนะฮะ ตีกับน้ำตาลนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาวิปครีมที่เราตีไว้ลงไปผสมนะครับ ก็ flow ให้เขาเข้ากัน หลังจากนั้นนะครับเราก็พักเขาไว้ในตู้เย็นแป๊บหนึ่งก็ได้ระหว่างที่คอยมาการองนะครับได้แล้วครับท่านผู้ชมเราใช้ไฟไม่สูงนะครับเพราะว่า เราไม่อยากให้เขาสีเปลี่ยนเดี๋ยวเราคอยพักให้เขาเย็นนะครับแล้วเราเอาออกจากกระดาษแล้วเราก็จะมาประกอบกันแล้วครับพร้อมประกอบแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็วางราสเบอร์รี่ของเราลงไปนะครับ แล้วก็บีบครีมชีสเพิ่มอีกนิดนึงครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาการองอีกชิ้นหนึ่งนะครับปิดฝาลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับราสเบอร์รี่ครีมชีสมาการองของผมครับอีกเมนูหนึ่งง่ายอร่อยรับรองว่าชอบแน่นอนพักสักครู่ครับ
พลพรรคนักปรุง
คุกกี้ตัวนี้รับรองครับว่าถูกใจคนที่ชอบรับประทานถั่วแน่นอนนะครับคุกกี้ตัวนี้ชื่อโกนัทคุกกี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาเนยมาละลายก่อนดีกว่านะครับเนยเนี่ยผมใช้อยู่ที่100กรัมนะครับก็ละลายในไมโครเวฟก็ได้ครับคุณผู้ชมแล้วครับของแห้งมีอะไรบ้างของแห้งมีแป้งสาลีนะครับมีผงฟูแล้วก็มีเบกกิ้งโซดาผมเอารวมกันหมดเลยนะฮะ นอกจากนั้นก็มีเกลือด้วยเล็กน้อยนะครับ แล้วครับเอาเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับไปร่อนครับแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเราก็พักส่วนประกอบของแห้งไว้ก่อนนะครับในขั้นตอนต่อมานะครับก็เราก็จะมีไข่กับน้ำตาลนะครับน้ำตาลผมใช้ทั้งน้ำตาลทรายขาวและก็น้ำตาลทรายแดงนะครับใส่ไข่ลงไป1ฟองครับแล้วล่ะแล้วก็ตีไข่กับน้ำตาลครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับพลจะต้องใส่นูเทลล่า300 กรัมนะครับเรียกว่าตัวนี้ใส่นูเทลล่าเยอะมากๆก็จะถูกใจคนที่ชอบถั่วนะฮะเพราะว่าในนูเทลล่าเขาก็จะมีส่วนประกอบของถั่วฮาเซลนัทนะครับพอใส่นูเทลล่าแล้วนะครับก็ ให้เขาเข้ากันนะฮะเบาๆ แล้วก็ เนยละลายครับที่เมื่อกี้เราละลายไว้นะฮะท่านผู้ชมต้องระวังนะครับไม่ได้ให้ร้อนจัดมากนะครับอุ่นๆได้นะครับถ้าเกิดร้อนจัดมากไข่จะสุกครับ ค่อยๆใส่เนยลงไปนะฮะ คุกกี้ตัวนี้จะมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างกรอบนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าปริมาณของเนยเนี่ยจะเยอะ ในนูเทลล่าเขาก็ยังมีส่วนประกอบที่เป็นไขมันเป็น fat อยู่ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครับใส่ลงไปทีละครึ่งก็ได้ฮะคุณผู้ชม คนเขานิดหนึ่งก่อนเราเปิดเครื่องก็ได้นะครับค่อยๆเดินเครื่องนะฮะให้เข้าๆกันแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยครับ ส่วนประกอบเขาหนืดมากนะครับคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราคลายตัวนี้ละที่เหลือใช้ช้อนคนก็ได้นะฮะหนืดนิดนึงครับคุณผู้ชม อ่ะส่วนที่เหลือนะครับถั่วเนี่ยวันนี้ผมใช้เป็นถั่วที่เป็น mix nut นะครับเพราะว่าจริงๆอย่างที่เรารู้ถั่วก็มีประโยชน์และสำหรับคนที่ชอบทานถั่วเนี่ยอันนี้ดีมากเลยเพราะเขามีทั้งแบบหลายอย่างมากนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์ Brazilian nut pecan เลยเนี่ยเยอะแยะผมใส่100 กรัมเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวบดเขาก่อนนะฮะเทลงไปผสมเลยครับ ตอนนี้คนเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะฮะแต่ยังคนได้ตู้อบตอนนี้ของผมเปิดไว้แล้วนะครับที่180 องศานะครับ คนๆให้เข้ากันเอาละครับคุณผู้ชมเอาถาดอบเตรียมไว้จริงๆอบทีละถาดเนี่ยดีที่สุดแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดเราอยากเร่งบางทีเราใส่ไป2ถาดเราต้องสลับขึ้นลงบ้างพอเวลาประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะเราปั้นให้เขาเข้าๆกันนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมมีที่ขูดไอติมใช้ที่ขูดไอติมอันนี้ผมใช้ช้อนที่แบบตวงกาแฟจะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเลยก็ได้แต่ขอให้มันเท่ากันทั้งหมดเพราะพอมันเท่ากันปุ๊บใช่ไหมฮะพอมันเข้าไปในตู้อบมันสุกพร้อมกันอ่ะสมมุติว่าผมใช้ที่นั่นกาแฟอ่ะผมปั้นให้เป็นก้อนกลมเดี๋ยวมันลงเองอะครับ อันนี้ต้องอย่าวางติดกันมากนะครับมันจะกระจายตัวออกเยอะเลยทีเดียว ตรงนี้พร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบเลยที่180 องศาใช้เวลาประมาณ14 นาทีครับแต่ยังไงเราก็ต้องดูเขาด้วยนะครับ ละครับคุณผู้ชมก็เราต้องสังเกตเขานะฮะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วบ้างเวลาที่เราเอามือไปจับสมมุติเราเปิดเตาอบแล้วเอามือจับเนี่ยครับคุกกี้เขาอาจจะยังนิ่มๆอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราพักเขาให้เย็นแล้วเดี๋ยวเขาเซตตัวปุ๊บเขาแข็งเองนะฮะอันนี้ใช้ได้แล้วถาดล่างก็ใช้ได้แล้วเหมือนกันครับสาเหตุที่เขาค่อนข้างจะใช้เวลาเท่ากันนี่ผมไม่ได้สลับถาดเลยนะฮะเวลาที่เขาเป็นโปรแกรมพัดลมเขาก็จะกระจายความร้อนได้ทั่วถึงนะฮะโอเคครับเราพักเขาบนถาดให้เขาเย็นตัวลงนิดนึงสักประมาณ2นาทีนะครับระหว่างนี้นะครับผมมี white chocolate compound เดี๋ยวผมจะเอาช็อกโกแลตขาวเนี่ยนะครับมาแต่งหน้าละลายแบบง่ายๆนะครับเข้าไมโครเวฟได้เลยครับ ก็สัก1 นาทีก็ได้นะครับ สาเหตุที่เราต้องย้ายเข้ามาไว้บนตะแกรงนะครับ เพื่อให้ข้างล่างไม่แฉะด้วยนะครับ ตะแกรงเขาก็จะมีแบบว่าระบายความร้อนได้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราพักเขาให้เย็นนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตขาวครับ ไวท์ช็อกโกแลต ละลายดีแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราคนๆเขานิดเดียวฮะท่านผู้ชม คนให้ละลายดีนะครับเอาละครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะครับโกนัทคุกกี้เดี๋ยวเราคอยให้เจ้า white chocolate เย็นตัวลงก็ใช้ได้แล้วครับ และสำหรับสูตรทั้งหมดแน่นอนครับ ท่านผู้ชมแวะเข้าไปได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com นอกจากสูตรก็มีเรื่องราวสนุกๆในบล็อกให้อ่านด้วยนะครับ แวะเข้าไปนะครับ วันนี้หมดเวลาเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ